ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
สวยจัง
ย่าสลาสรวยจัง
Yeah, I
มาก
like ฉันชอบคุณฉันชอบคุณyour dress 사수 그 white shirt.
เอ้า
I like white shirt.
ไม่ชอบตอนฉันเป็นสโนไวท์เหรอ
สวยจัง
ไอตอนฉันเป็นสโนไวท์ไม่น่ารักเหรอ หัวเราะหัวเราะแบบเป็นการหัวเราะโมโมแต่น่ารักจังเลยโอเค
<laughs>
now โอเคใช่ไหมอืม
Yeah, very beautiful.
ขอบคุณครับกามิน
<laughs>
กามิน
Yes.
I miss you
<laughs> かわいい。
เออหาคำก่อนแป๊บหนึ่งนี่ควียอวยออะไรวะแป๊บหนึ่งเฮ้ยทำไมกูอ่านอะไร
น่ารักมากๆ 귀여워요. Cute. Cute same 귀여워.
คียอวอ
かわいいand かわいい or 귀여워. 귀여워.
No stop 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 คำนี้ แดงอันตรายมากสำหรับคนไทยอย่าไปอ่านตามนะครับผมควียอวอยอโอ้ยตายมันแปลว่าน่ารัก
Yes.
อืมข้ามข้าม นี่ดีกว่า
<laughs>
멋있어요
멋있어요.
예뻐요
Oh my god, really?
아민 예뻐요
Oh my god. <laughs> Thank you, ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 예뻐요, same. You beautiful. 예뻐요, same. You beautiful.
You so beautiful กามิน
야, ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแปลด้วยลูกพี่อ๋อเมื่อกี้แปลว่าคุณสวยมากนะครับผมเยโปโยจำไว้แล้วไปพูดให้แม่คุณฟังที่บ้าน Hi mom เยโปโยแม่คุณก็จะดีใจและรักคุณมากขึ้นนะครับผมเยโปโย
예뻐요.
เยโปโย
예뻐요. Oh my god.
โยอืม
<laughs>
เยโปโย
Oh my god.
อืม ไม่ต้องไม่ก็ได้ดูเยโปโยฮ่าพูดเป็นคำเดียวเลยเพื่อนๆเยโปโย
예뻐요.
เยโปโย
예뻐요.
เยโปโยจริงๆ
아, 진심? Really, really beautiful, same. 진 심 예뻐요.
ใช่ กามิน
Yes.
พวกเราตำไทย
어, 라오 땀따이. 아, 라오 땀따이. 아,
ไทยตำแตงขายไม่ได้แล้วตอนนี้ตำซั่วก็ขายไม่ออกแล้ว because you ตำไทยโอเค
땀 따, 야, 오케이 เข้าใจ
เอาใจจริงๆนะอย่านะ
<laughs>
you นี่มันนะ พูดได้เกิน
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจเข้าใจเอาเป็นว่าตอนนี้ป้าข้างๆร้านขายส้มตำตำซั่วตำอะไรขายไม่ได้แล้ว ตอนนี้พวกเราต้องตำไทย
ต้องตามใจคือ내가 이해한 게 맞긴 한가? 근데 똥땀따이가 뭐야? 똥 땀 따이.
เตอร์ พวกเราตำไทย ตอนเนี้ย
เราตามใจ
เวลาฉันไปmy work I ไปร้องเพลงใช่ไหม I ไปลาลาลาพวกเราตำไทย ทุกคนตำไทย
อ๋อ ตามใจเราตามใจ
พวกเราตำไทย น่ารักดีนะครับจำไว้ตำไทย กามิน
Yes.
<laughs> แป๊บนึงอกข้างซ้ายเลย ไม่มีถ้าลบแล้วแป๊บนึงนะ เอาอกซ้าย ต้องสอนให้พูดถูก พูดถูกก็ไม่น่ารักเดพูดผิดน่ารัก อยู่เก่งมาก
เก่งมากเก่งมากมากเก่งจังเลย
กามิน 수고했어요
아, 수고했어요. 고생했어요. 아,
수고했어요
수고했어요.
수고했어요
야, 수고 했어요.
ย่า 수고했어요แปลว่า เต็มที่มากเลยค่ะ โอเค อันนี้อะไรเนี่ยจิ้งหรีดอะไรวะเนี่ยแป๊บนะ สุดยอดเลยค่ะ จิงงี้เอโย จิงงี้เอโย
진이에요?
ไทยจบเนาะผิดแล้วโยนทิ้งเลย
<laughs>
กามิน
Yes.
จาโยอ้าวเข้าใจไหมจินจาโย
My, 아, 진짜요? Really? 진짜요?
No not really จันจันจาโย
아, 잘 자요. Good night.
Nine
Good night. 잘 자요.
이거 뭐예요?
이거 뭐예요? 오, this is flower. 이거 뭐예요?
이거 뭐예요?
그 건 rock.
No. 이거 뭐예요?
Rock.
이거 뭐예요? 이거
Oh my god, Charlie, so cute.
ฝันดี Good night นะฝันดีภาษาเกาหลีก็คือจินจาโย
반디.
เพื่อนๆอย่าลืมไปบอกพ่อก่อนนอนด้วยนะ ไม่ I tell my friend อ่ะเพื่อนๆอย่าลืมไปบอกพ่อก่อนนอนด้วยนะอ้าวออกเสียงพร้อมกันจินจาโย จินจาโย
진 짜요?
No I tell my family ชาลีอ่ะจินจาโยจินจาโย
진 짜요?
จ้าจินจาโย
진 짜요?
ไปบอกคุณพ่อคุณแม่ก่อนนอนด้วยนะครับผม แล้วก็ อันนี้คืออะไรอีกอโมเยโย
이거 뭐예요?
อีกอโมเยโย
이거 뭐예요?
มอเนโย
뭐예요?
มอเอโย
Okay.
เอ้า now 1% แบตเตอรี่กามินฉันคิดถึงคุณฉันคิดถึงคุณ you น่ารักมากขอให้ you มีความสุขขอให้ you เป็นน่ารักแบบนี้ตลอดไปแล้วก็มีแต่คนรัก you เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น next week ก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นรักกามินกันมากขึ้นน่ารักมากขึ้นผมก็มากวนเท่านี้นะก็ขออภัยด้วยถ้าว่าหน้าตาผมกวนแล้วไปกวนใครอยู่แถวนี้แล้วรำคาญผมนะกามินกามิน
Coming, coming.
ไอ้กามิน
Yeah.
보고 싶다กามิน
먹고 싶다. Oh my god. Yes.
ให้สนุกนะ
아?
ทำงานให้สนุกนะ
One more.
สู้สู้
수수.
กามิน you เก่งมาก
아, 찰리 배터리. Oh my god, 찰리. Oh my god, 찰리. Wow. 찰리 배터리, maybe I think 배터리 die, die, die. <laughs> Oh my god, 찰리 배터리 die.
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ